อ๋อวัดเจ้าอ่อน ตำบลหัวสำโรงอ๋อเป็นสำนักสงฆ์แล้ว
เป็นสำนักสงฆ์แล้ว โอ้ทำใหม่เลย
อ๋อชื่อว่าวัดเจ้าอ่อนนะก็จะเห็นเป็นกำแพงนะ ที่เป็นกำแพงเป็นผนัง วิหารหรือผนังโบสถ์ไม่รู้
โบสถ์
โบสถ์ใช่ไหม อ๋อนี่ฐานนี้สร้างใหม่ไหม
ฮะ คือข้างบนมันอะไร เหมือนเดิม มาเปลี่ยนแปลง
วัดเจ้าอ่อนที่ตำบลหัวสำโรงครับจังหวัดลพบุรี ก็ จะเขียนเรื่องราวไว้ คร่าวๆนะอันนี้ ที่มาที่ไปเป็นยังไงนี่อันนี้ไม่รู้ แต่เขาเขียนไว้อย่างนี้นะเขาเขียนว่าวัด เจ้าอ่อนอินทวงศ์ซึ่งเป็นเชื้อพระวงศ์แห่ง นครเวียงจันทร์ ได้พาหมู่คณะ อพยพเข้ามา พึ่งพระบรมโพธิสมภารเมื่อพุทธศักราช 2369 การต่อมาก็ได้ชักชวนกันสร้างวัดเจ้าอ่อนขึ้นเมื่อประมาณพุทธศักราช 2390 โดยการบูรณะขึ้นมาจากวัดร้างเก่าแก่ซึ่งได้สร้างไว้ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนกลาง ปัจจุบันนี้มีเนื้อที่ซึ่งขอคืนมาจากผู้เช่าประมาณ 5 ไร่ อันนี้เขาเขียนไว้อย่างนี้นะส่วนประวัติศาสตร์ท่านต้องไปหาเองครับ ผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญ ชื่อว่าวัดเจ้าอ่อนก็เริ่มมีการ ปลูกสร้าง
ทำใหม่เลย
ทำใหม่เลยนะ
ตอนแรกเป็นสังกะสี
ก็เป็นสำนักสงฆ์แล้วแหละดูลักษณะนะ มันจะมีผนังครับผนังสิ่งปลูกสร้างโบสถ์เนาะ
โบสถ์
ขึ้นไปดูด้านบนฮะ
บอกผมจะเดินมา
สำนักสงฆ์ตรงนี้ก็มีพระอาจารย์อยู่รูปเดียวครับนี่ นะครับอยู่พระอาจารย์ก็อยู่มาทาสีทาอะไร
ทำเองอะทาสีเนี่ยทำเองหมดเลย
ทำเอง ทำเองหมดเลย
นั่นแหละขึ้นทาทั้งนั้นหมดอะทาหมดเลย
ครับ
องค์พระเนี่ยทาหมด
มีทางกรมศิลป์อะไรเข้ามาช่วยดูอะไรไหมครับ
ไม่มีเลย
อ๋อเหรอครับ ครับวัดเจ้าอ่อนก็อยู่กลางทุ่งนาเช่นกันนะ แล้วก็จะมีพื้นที่ที่ชัดเจนขึ้นหน่อยเพราะว่ามี การตั้ง สำนักสงฆ์ขึ้นมา นี่จะเป็นบ่อน้ำข้างๆครับข้างๆเป็นพระอุโบสถหลังเดิม ขณะนี้ก็เป็นทุ่งนา ตรงนี้น่าจะเป็นห้องน้ำนะเนี่ยน่าจะมีการสร้างห้องน้ำไว้แต่เดิม เพื่อสร้างเป็นสำนักสงฆ์ครับ ดินเปียกด้วย วันนี้ค่อนข้างเขายังชั่วหน่อยไม่ร้อนเท่าไหร่